ค่ะวันนี้นะคะนิพาพรธงชัยค่ะวันนี้จะมาพูดเรื่องทำไมถึงปตท.นะคะแต่ต้องบอกออกตัวก่อนว่าไม่ใช่มาเป็นประชาสัมพันธ์แต่อย่างใดนะคะ อย่างที่เราเคยทำการบ้านกันมาเราก็จะรู้ว่าปตท.เนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่แล้วก็เป็นบริษัทชั้นนำของด้านน้ำมันของประเทศไทยนะคะโดยกราฟนี้เนี่ยจะโชว์ว่า เป็นยอดการจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะแยกตามแบรนด์สีชมพูบนสุดก็คือปตท.นะคะจะเห็นว่าสูงมากแล้วก็ สีเขียวก็จะเป็นปั๊มอื่นๆเป็นปั๊มรายย่อยนะคะแล้วก็ส่วนพวกปั๊มแบรนด์อย่างเช่นเชลเอสโซเนี่ยก็จะอยู่ ประมาณเดียวกันคือไม่เกิน600ล้านลิตรนะคะ ต่อเดือน อันนี้นะคะก็ให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยก็คือว่าในเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย Market Share ของปตท.เนี่ยมีสูงถึง 31.04% นะคะ ก็เลยทำให้มาเป็นแนวคิดที่ว่า ทำไมปตท.เขา ถึงกลายมาเป็นยักษ์ใหญ่ของด้านน้ำมันในประเทศไทยได้นะคะ ก็เลยลองมาดูกับตัวเองว่า เอ๊ะแล้วเราคิดยังไงว่าเหตุผลทำไมปตท.ถึงมาเป็นแบบนี้ได้นะคะเราก็จะเห็นว่าเราเคยเดินทางระยะไกลอย่างเช่นเชียงใหม่กรุงเทพใช่ป่ะคะเราก็จะเห็นว่าปั๊มมันก็จะมีเป็นช่วงๆโดยที่แต่ละช่วงก็จะมีปั๊มหลายแบรนด์มีทั้งเชลเอสโซปตท.อะไรมากมายแต่ว่าปั๊มที่ได้รับความนิยมสูงสุดเนี่ยก็คือจะเป็นปตท.ใช่ไหมคะ แล้วก็บางทีแบบว่าโดยเฉพาะช่วงเทศกาลเนี่ยบางครั้ง เคยเห็นก็คือรถเต็มปั๊มเลยแล้วก็ ยาวออกมาถึงที่รอเข้าปั๊มเนี่ยยาวออกมาถึงถนนใหญ่เลยในขณะที่ปั๊มอื่นๆเนี่ยก็ มีบ้างประปราย ทำให้เห็นจุดที่คิดว่าแสดงว่าตัวปั๊มของปตท.เนี่ยก็น่าจะมีอะไรน่าสนใจที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยได้มาติดแบรนด์ในการใช้ปั๊มปตท.นะคะ ก็เลยไปศึกษามาก็จะเห็นว่า ในปีที่ผ่านมานะคะปตท.เขาก็มุ่งเน้นการพัฒนาทางด้านปั๊มน้ำมันของเขานะคะโดยมีคอนเซ็ปต์ว่า PTT Life Station หรือว่าสถานีเติมความสุขนะคะ เขามีแนวคิดที่ว่า because life is different นะคะหรือว่าเพราะทุกชีวิตมีความแตกต่างเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาออกแบบว่าให้มัน support กับความแตกต่างของแต่ละคนยังไงนะคะ อย่างแรกก็คือเข้าปั๊มน้ำมันไปก็ต้องเติมน้ำมันนะคะอันนี้ก็คือเป็นบริการเกี่ยวกับน้ำมันอาจจะเป็นทั้งเช็ดกระจกทิ้งขยะหรือว่าเติมลมยางนะคะเขาก็จะมีคอนเซ็ปต์ที่ว่าบริการเหนือบริการที่เดียวเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าปั๊มปตท.เพราะว่าห้องน้ำสะอาดเขาความสะอาดทุก30 นาทีนะคะ นอกจากนั้นอันนี้ก็หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะเซเว่นก็ ทำให้ถ้าเทียบกับปั๊มอื่นๆเนี่ยถ้าเราอยากกินแบบ footlong อะไรเงี้ยเราก็เลือกที่เข้าปตท.เพราะว่าอยากเข้าเซเว่นด้วย ค่ะ นอกจากนั้นอันนี้นะคะสดๆร้อนๆเลยไปแม่เมาะง่วงมากนะคะได้อเมซอนช่วยชีวิตนะคะ ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปตท.เนี่ยเขาพัฒนาแบรนด์อเมซอนขึ้นมาเพื่อจะ support ความต้องการของผู้เดินทางนะคะ นอกจากนั้นถ้าอยากเป็นอาหารมื้อใหญ่ก็จะมีฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะคะแล้วก็ยังมี ATM รวมทั้ง ร้านอื่นๆอย่างเช่นเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าร้านหนังสือนายอีกนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทำให้ มีรางวัลการันตีความเป็นปั๊มที่แบบว่าดีเลิศของปตท.นะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัล ปั๊มคุณภาพปลอดภัยน่าใช้บริการตอนปี 53 นะคะจากกรมธุรกิจพลังงานนะคะซึ่งปตท.เนี่ยได้ 441 แห่งจากทั้งหมด 744 แห่งก็เกินครึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีถ้วยพิเศษแบบว่ารักษาคุณภาพได้ 3 ปีซ้อนนะคะก็ได้อันนี้ถึง 49 แห่งนะคะแล้วก็เป็นบริษัทที่มียอดจำหน่ายเชื้อเพลิงสูงสุดอันดับหนึ่งติดต่อกันเป็นปีที่ 18 นะคะ แต่อันนี้ก็อาจจะเห็นว่าจะเป็นเฉพาะของด้านราชการนะคะ ต่อไปจะเป็นด้านของ ผู้ใช้โดยตรงนะคะเพราะว่าเป็นผลโหวตจากนิตยสารต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น นิตยสาร Bandage นะคะก็ โหวตให้เป็นสถานีบริการน้ำมันที่ผู้บริโภคให้ความเชื่อถือนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าน่าซื้อน่าใช้ที่สุดเป็นปีที่ 8 แล้วนะคะแล้วก็จาก Reader Digest เนี่ยก็ให้ไปเป็น Trust Brand นะคะปีที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะทำให้ คิดว่าน่าจะทำให้ปตท.เนี่ยเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือแล้วก็ได้รับความนิยมนะคะแล้วก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านผู้ค้าน้ำมันเพราะว่าเขาไม่เน้นพัฒนาแค่คุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือว่าน้ำมันอย่างเดียวแต่เขาพัฒนาทางด้านบริการหรือว่าสถานีบริการน้ำมันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ